ณมัสยิดกลางประจำอำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับ พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่และคณะได้เดินทางไปยังมัสยิดยามิหรือว่ามัสยิดกลางประจำอำเภอยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับเพื่อที่จะไปร่วมกิจกรรมเปิดบอซอหรือว่าละศีลอดในเดือนรอมฎอนปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พร้อมทั้งมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้นำศาสนาเพื่อนำไปไว้ใช้สำหรับการเปิดบอซอและร่วมกันขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าหรือว่าขอดูอาให้ความสันติสุขเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีนายมาฮัมหมัดรอซือดีบือราเฮงนายกองค์การเทศมนตรีตำบลยะหาผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และก็ประชาชนชาวมุสลิมในพื้นที่อำเภอยะหาร่วมให้การต้อนรับครับต้องบอกว่าบรรยากาศภายในงานเป็นไปกันเองนะครับสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐประชาชนตลอดจนสร้างสภาวะแวดล้อมในการเอื้อต่อการพูดคุยเพื่อสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
และก็ขอให้ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงร่วมกันรณรงค์ให้รอมฎอนปีนี้เป็นปีแห่งความสุขสดใสที่พี่น้องทุกคนจะได้สวมใส่เครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมและก็มีการจัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์พร้อมทั้งขอความร่วมมือนะคะงดซื้อขายจุดประทัดในห้วงของเทศกาลและที่สำคัญค่ะอาจจะทำให้เกิดความสับสนแล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายได้รวมไปถึงหากพี่น้องประชาชนพบเห็นสิ่งผิดปกติทั้งยานพาหนะหรือว่าสิ่งแปลกปลอมก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้นะคะที่วัดยะหาพระชารามเอ่อขออภัยค่ะ เป็นที่วัดยะหาประชารามอำเภอยะหาจังหวัดยะลาแม่ทัพภาคที่สี่ได้ประธานพิธี ถวายสังฆทานทำบุญรับศีลพร้อมกับพบปะประชาชนไทยพุทธในพื้นที่สอบถามพูดคุยมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าพร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกมิติโดยมีพระครูสถิตธรธรรมเจ้าอาวาสวัดยะหาประชารามแล้วก็พลตรีธนัทฉิมพาลีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะหาค่ะพันเอกสุรศักดิ์ ทั่วด้าวนะคะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ชาวไทยพุทธค่ะในพื้นที่มาเข้าร่วมในพิธี
ขณะเดียวกันครับที่หน้าอาคารศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าก็ได้เป็นประธานในการมอบอินทผลัมโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะให้ข้าราชการตำรวจเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ได้ใช้สิ่งของนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นสื่อกลางในการประสานสัมพันธ์ พร้อมทั้งในการที่จะพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวไทยมุสลิม เป็นการประชาสัมพันธ์เสริมสร้างความเข้าใจความรู้สึกที่ดีต่อกัน ตลอดจนสื่อถึงความสัมพันธภาพอันดี ระหว่างข้าราชการตำรวจประชาชนผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา โต๊ะอิหม่ามในพื้นที่ เพื่อที่จะแสวงหาความร่วมมือระหว่างกัน ในรูปแบบของสังคมพหุวัฒนธรรมด้วยความสงบสุข โดยการนำสิ่งของแทนใจมอบให้กับผู้นำศาสนาพี่น้องชาวมุสลิม ณ มัสยิดในพื้นที่ที่รับผิดชอบครับ ซึ่งการรับมอบในครั้งนี้นะครับก็มีตัวแทนจากตำรวจภูธรจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และผู้แทนศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าสงขลาร่วมกันรับมอบ นอกจากนี้นะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็ยังได้กล่าวส่งความปรารถนาดีไปยังพี่น้องชาวไทยมุสลิม เนื่องในโอกาสรอมฎอนอันประเสริฐนี้ด้วยครับ